มีพ่อแม่พี่น้องหลายคนถามเข้ามา อยากเห็นหน้าคนถ่ายคลิปให้ครูกอล์ฟ บ่มีปัญหา พี่น้องถามมาผมก็จัดให้ เป็นจั่งใดครับ คนถ่ายวิดีโอให้ผมหล่อบ่ นอกจากขากล้องนั้นเนาะ ก็จะมีพี่ๆน้องๆบ้าง อย่างเวลาผมไปเฮ็ดภารกิจอยู่ข้างนอก ก็สิบอกเขาถ่ายให้ แต่ว่าก็ใช้เวลาบ่โดน คนรอบข้างก็สิเข้าใจว่าผมกำลังเฮ็ดคลิป หยิบจับอิหยังก็ซ่อยเหลือหามุมให้ แถมยังให้กำลังใจว่าเฮ็ดไปเดี๋ยวก็ดัง เลือกที่นั่งหน้าเวที เพราะมื้อนี้มีดนตรีสด คิดอยากซดอิหยังฮ้อนๆ ก็เลยย่างไปซื้อต้มปลา ได้มาครบแล้วมาเด้อครับ บัดนี้มากินข้าวนำกัน ทางเวทีนั่นก็เริ่มการแสดงพอดี เป็นวงดนตรีของลูกๆนักเรียน ที่พากเพียรพากันซ้อมมื้อนี้มาแข่งขัน ส่วนว่าโตผมนั่นก็ปั้นข้าวเหนียวกินข้าวอย่างแซ่บ แอบบอกว่าย่างเสือร้านนี้รสชาติใช้ได้ กินไปฟังเพลงไปบรรยากาศได้เลยครับพี่น้อง ลองมาเบิ่งเด้อครับ ตลาดเมืองใหม่แยกไอคิว จักว่าหิวหรือจั่งใดย่างไปได้ตั๊กแตนมาอีก ร้านนี้แม่ค้าเด็ดปีกให้นำ ทำให้กินง่าย แซ่บหลายๆ เพราะว่าได้กินตั๊กแตนไข่ กินแล้วก็กลับไปเฮ็ดงานต่ออยู่โรงแรม แนมแต่คอมหลายจนว่าสายตาผมสิสั้นแล้ว เป็นแนวนี้ต้องได้ไปหาแว่นตามาใส่ เอาไว้กันแสงเวลาเฮ็ดงาน ปล่อยไว้นานๆสายตาผมแย่แท้ๆ อีกทั้งอายุก็เริ่มแก่ลงไปเรื่อยๆ เมื่อยแล้วครับ พักไว้ก่อนมื้อนี้ เพราะว่ายังมีภารกิจอีกหลายอย่าง มื้ออื่นก็ต้องเดินทางไปดูงานแต่เช้า ก็เลยฟ้าวเอาเสื้อผ้าขึ้นมารีด บอกเลยครับว่ามื้อนี้รีดผ้ายากแฮงๆ โต๊ะรีดผ้าก็บ่มี น้ำยารีดผ้าก็บ่ได้เอามา กว่าว่าสิแล้วจนปวดแอวปวดขาครับพี่น้อง เสื้อผ้าสองตัวรีดเกือบชั่วโมง ถ้าสิตื่นมารีดตอนเช้าก็ย้านไปบ่ทัน ทุกอย่างนั่นก็เลยต้องฟ้าวเฮ็ดในคืนนี้ เสร็จจากนี้ก็ไปเก็บของเอาขึ้นรถไว้ ขนมาหลายๆเด้ครับสำหรับเสื้อผ้า เอามาจนเต็มรถเลยครับ เวลาไปไสมาไส บางโตบ่ได้ใส่ขนไปหนักรถซื่อๆ เป็นคือผมบ่ครับเวลาเดินทาง อย่างนั้นก็อยากเอาไป อย่างนี้ก็สำคัญ สุดท้ายนั่นก็แบกขนไปบ่ได้ใช้ก็มี ดีอย่างเดียวคือว่ารู้สึกอุ่นใจ เดินทางยามใดปานว่าย้ายเฮือน ก่อนสิไปอาบน้ำขอสะสางแตงโมซะก่อน ซื้อมาแต่ตอนกินข้าวเอาไว้กินเป็นของหวาน ย้านบ่อิ่มก็ใส่เจลลี่ไปอีกหนึ่งซอง กินจนว่าอิ่มท้องแล้วก็ไปอาบน้ำ ซ้ำว่าสิเฮ็ดภารกิจแล้วแต่ละอย่าง เวลาก็ย่างเดินไปโดยบ่สนใจอิหยัง หันมาเบิ่งนาฬิกาเอาจนว่าตกใจ เวลาล่วงเลยไปจนว่าเกือบเที่ยงคืน หากว่าผมบ่ตื่นพี่น้องโทรมาปลุกแหน่เด้อครับ สำหรับผมตอนนี้สิฟ้าวอาบน้ำซะก่อน มีเวลานอนคืนนี้บ่กี่ชั่วโมง เดี๋ยวก็คงได้ตื่นขึ้นมาอาบอีกรอบแล้ว แนวว่าหั้นสิบ่อาบมื้อนี้ก็ไปไสมาไสร้อยพันโค้ง คงบ่ต้องสาธยายถึงกลิ่นกายอันหอมหวน ที่สำคัญก็ควรสิอาบเพื่อสุขภาพที่ดี ถ้ามีเครื่องทำน้ำอุ่นผมก็บ่ขี้คร้านอาบดอกครับพี่น้อง แต่หากหม่องใดบ่มีนี่ติผมละคิดยากโลด โพดเอาเหลือเพราะว่าติดนิสัยอาบน้ำอุ่น เพิ่มความละมุนให้ใบหน้าเพื่อว่าตื่นเช้ามาสิสดใส ทาลงไปครีมก่อนนอนตอนเช้าสิได้หน้าเด้ง ผมเองก็ทาเป็นบางมื้อดอกครับพี่น้อง มื้อใดขี้คร้านก็บ่หัวซาอิหยังคือกัน ส่วนมื้อนี้นั่นผมเสร็จภารกิจแล้ว ไปนอนกันครับพี่น้อง ฝันดีเด้อ